จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับครบ 6 นัดแล้วได้ผลลัพธ์ 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกนั่นคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตกรอบได้อันดับ 4 ทั้ง 2 ทีม นัดสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับ1-0 จากประตูชัยของคิงลี่โกมองนัดสุดท้ายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็พ่ายเหมือนกันนะพ่ายในบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คให้กับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน1-2 ออกนำไปก่อนด้วยนะครับจากโจลิงตันแต่สุดท้ายแล้วต้านทานทางด้านมิลานไม่ไหวพอครึ่งหลังมาปูริสิตยิงตีเสมอแล้วก็โดนประตูชัยจากชุกวูเอเซ่นะครับตอนท้ายเกมนาทีที่ 84 เหมือนเดิมนั่นก็คือความอ่อนล้าของผู้เล่นนิวคาสเซิลครับส่งผลให้ช่วงท้ายเกมโดนบทโดนบี้แล้วก็พ่ายแพ้ไปเป็นอีกนัดหนึ่งนะที่เห็นได้ชัดว่าอาการเหนื่อยล้าของนักเตะนั้นมันทำให้ทีมส่งผลเสียอย่างไร ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับเริ่มต้นฟุตบอลรายการนี้ต้องบอกว่าย้อนไปตั้งแต่จับฉลากเลยก็ได้ตอนนั้นเนี่ยมันมีแต่เสียงฮือฮานะตั้งแต่จับฉลากเลยอยู่ในกลุ่มเดียวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็อดีตแชมป์หลายสมัยอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานแค่จับฉลากก็ฮือฮาแล้วกลายเป็น Group of Death การกลับมาครั้งแรกบนเวทียุโรปของนิวคาสเซิลกลายเป็นอยู่ในกลุ่มที่หนักหนาสาหัสที่สุดกลับกันครับไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับฉลากเนี่ยฮือฮาเหมือนกันนะเพราะอยู่กลุ่มเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกภาพจำมันก็ต้องย้อนกลับไปปี 1999 นั่นเลยทีเดียวที่แมนยูเคย แซงนะสร้างปาฏิหาริย์ยิง 2 ประตูรวดช่วงท้ายเกมแล้วก็คว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 จับฉลากมาเจอกับบาเยิร์นฮือฮาละก็คิดกันว่า 2 ทีมนี้แหละจะแย่งกันเป็นที่ 1 โดยที่เพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยมีกาลาตาสลายกับทีม เรียกว่านรกทีมเยือนนะของสโมสรเขาของสนามเขาเนี่ยรวมไปถึงโคเปนเฮเกนคิดว่า 2 ทีมนี้จะเป็นทีมไม้ประดับแต่สุดท้ายครับแข่งไปแข่งมากลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหสร้างผลงานยอดแย่ที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาจบอันดับสุดท้ายเหมือนกันเหมือนกับนิวคาสเซิล นะฮะ แข่งไว้ 6 นัดเนี่ยชนะแค่นัดเดียวคือนัดที่เจอกับโคเปนเฮเกนเสมออีก 1 นัดแพ้ไปถึง 4 เสีย 15 ประตูเยอะที่สุดย่ำแย่ที่สุดในรอบหลากหลายปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวไม่มีเกมไหนที่น่าประทับใจความน่าพึงพอใจอย่างเดียวของแมนยูในฤดูกาลนี้ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวเลยนะครับที่ผมรู้สึกได้ว่าแฟนบอลปีศาจแดงพอจะได้ยิ้มออกบ้างนั่นก็คือการเห็นลัสมุสฮอยลุนนะยิงประตูให้กับต้นสังกัดได้ ไอ้หนุ่มหน้าสิวนะวัยละอ่อนที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลจากอตาลันตา ยิงได้แล้วก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ลูกยิงของฮอยลุนในแต่ละลูกแต่ละนัดมันถูกกลบด้วยฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่รูปแบบการเล่นที่ไร้ทิศไร้ทาง เทนฮากกุนซือจอมเฮียบจะใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าที่ว่าเฮียบเนี่ยมันเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำกับสโมสรในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ การ drop ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ใครเล่นได้ไม่ เข้าเป้าใครซ้อมได้ไม่เต็มที่ก็จัดการหมดเรียกว่าไม่เว้นหน้าอินหน้าพรหม จะใช้ภาษาโบราณหน่อยก็ประมาณนี้แต่ความเฮี้ยบของเขา กับผลงานในสนามฤดูกาลที่2มันช่างแตกต่างนะฤดูกาลแรกเข้ามาปรับเปลี่ยนทีมใส่ทัศนคติความเป็นนักสู้ลงไปช่วงที่ย้ายมาใหม่ๆขันเกมรับให้มันโอ้โหยิ่งกว่าสร้างกำแพงนะฮะ มีลิซันโดมาร์ติเนสคู่กับวาลานบวกด้วยคาเซมิโร่ความเก๋าของอีริกเซนเกมมันแน่นนะเกมในแดนหลังมันแน่นขึ้นมันดุดันขึ้นมันมีสปิริตทีมมากขึ้น ไม่หมดเวลาไม่ยอมแพ้แตกต่างกับฤดูกาลนี้อย่างสิ้นเชิง ไม่หมดเวลาไม่รู้จะเสียประตูเพิ่มเมื่อไหร่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะ4รายที่ผมกล่าวมานะมาร์ติเนสวาลานอีริกเซนคาเซมิโร่3คนเนี่ยหายไปจากทีมมาร์ติเนสเนี่ยลิซันโดมาร์ติเนสคืออาการบาดเจ็บนะที่เรื้อรังมาคาเซมิโร่ก็เช่นเดียวกัน อีริกเซนหายเจ็บกลับมาไม่อาจกลับไปอยู่ในฟอร์มที่ดีได้เหมือนตอนที่ย้ายมาใหม่ๆคาเซมิโร่กลายเป็นถูกกล่าวหาว่าหมดน้ำยาแล้วเลยวันเวลาของเขามาแล้วนะครับส่วนวาลานไม่รู้หลังๆมีปัญหาอะไรกับเอริกเทนฮากถูกนั่งข้างสนามได้รับโอกาสทีหลังจอห์นนี่อีแวนซะอีกนี่คือปัญหาที่ต้องขบคิดถึงทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนคำวิพากษ์วิจารณ์ว่ามาเล่นถ้วยนี้ทำให้ลีกพรีเมียร์ลีกอ่ะมันดูเสียหน้าเหลือเกินนะค่าสัมประสิทธิ์ลดลงเพราะแกละไอแมนยูเล่นอย่างนี้ไม่น่าไปเลยนะไปเล่นยูโรป้าดีกว่าไหมหรือไม่ไปเลยดีกว่าไหมถ้าไปแล้วทำได้แค่นี้พลิกกลับมาครับเปลี่ยนหน้าจอไปที่ทางด้านนิวคาสเซิลกันบ้างการกลับมาครั้งแรกในรอบ 20 ปีมันสร้างความอิ่มเอมใจกับแฟนบอลทูนอาร์มี่ เริ่มต้นนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกที่รอคอยมานานแสนนานด้วยการออกไปเสมอ กับเอซีมิลาน0-0ที่ซานซิโร่ครับ1แต้มนั้นยิ่งใหญ่มากได้รับคำชื่นชมมากมายจากทั่วทุกสารทิศแม้จะมี1รายครับวีดาวออกมาพูดว่าโอ้โหนิวคาสเซิลได้1แต้มที่ขี้เหร่เหลือเกินเล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องการมาชนะเลยมาแบบอุดเต็มที่แบบนี้มันไม่สมศักดิ์ศรีนะแต่เอ็ดดี้ฮาวบอกไม่สนใจสิ่งสำคัญสำหรับเขามันคือผลลัพธ์นะฮะแล้วก็ทำได้ในนัดแรกมันฮือฮาไปกว่านั้นอีกเมื่อนัดที่2ครับกลับมาบ้านเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไม่ใช่ครั้งแรกขออภัยครั้งแรกในรอบ20 ปีนะในการเล่นแชมเปี้ยนลีกเจอกับยอดทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับทีมที่พยายามจะยิ่งใหญ่ในถ้วยนี้มาหลายฤดูกาลติดต่อกันซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะรู้ดีว่าการเจอปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งการ มาพร้อมกับผู้เล่นผมว่าตัวท็อปของโลกคนหนึ่งอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ ท่านประธานเป้มาบุกเซนต์เจมส์ปาร์คแต่ทว่าผลลัพธ์ครับนิวคาสเซิลถล่มแหลกดาหน้าเล่นแบบโอ้โห เล่นสวยงามดุดัน มีสไตล์ สร้างความหวังให้กับแฟนบอลเหล่าเดอะแม็กพายเต็มที่เลยนะฮะ นักเตะที่ยิงได้คือลูกหม้อของทีมทั้งนั้นนะคนที่ฝ่าฟันกันมาต่อสู้ร่วมกันมาตั้งแต่หนีตกชั้นวันนี้เล่นในแชมเปี้ยนลีกมันฮือฮามัน proud มากมันมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นจนกระทั่ง2นัดครับที่เจอกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พ่ายแพ้ทั้ง2นัดเริ่มมีคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าบอลมันดีไม่พอที่จะเล่นในฟุตบอลยุโรป ก็กลายเป็นซะอย่างนั้นก็เข้าใจได้ครับผลการแข่งขันมันย่อมแลกมานะครับชนะก็ได้รับความชื่นชมพ่ายแพ้ก็ต้องถูกวิจารณ์เป็นเรื่องปกติวันที่ไป บุกทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงถึงถิ่นนำไปก่อน ถ้าจบสกอร์นั้นวันนี้ผลลัพธ์ก็ไม่ใช่แบบนี้แต่สิ่งที่ลงเอยก็คือท้ายเกมโดนตีเสมอ นะครับก็น่าเสียดายเหมือนกับวันนี้เลยนะที่เจอกับเอซีมิลานแล้วนำไปก่อนเหมือนกัน ถูกไล่ตีเสมอถูกไล่แซงชนะ มันเริ่มเห็นว่าศักยภาพของทีมรวมไปถึงตัวผู้เล่นด้วย ขนาดของทีม ถ้ามีขนาดเท่านี้มันคงใหญ่ไม่พอที่จะเล่นในฟุตบอลยุโรปก็ยอมรับความผิดหวังได้แต่ ได้รับคำชื่นชมครับว่านิวคาสเซิลทำได้ดีมากนะนี่เป็นหนึ่งในตัวแทนที่น่าภาคภูมิใจเหลือเกินสำหรับพรีเมียร์ลีกความผิดแผนความผิดพลาดก็คือทางด้านของซันโดโตนาลีครับที่ซื้อมาจากเอซีมิลานก็เพื่อจะมาลุยฟุตบอลยุโรปนี่แหละแต่สุดท้ายมันเจอเคราะห์กรรมที่โตนาลีทำไว้ตอนสมัยอยู่มิลานนะแต่ผลลัพธ์ดันมาลงเอยที่นิวคาสเซิล อันนี้ก็ต้องทำใจนะแล้วก็เข้าใจกับเหตุการณ์ด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับที่แฟนบอลบอกว่าตกรอบก็ดีเหมือนกันจะได้กลับมาเอาจริงเอาจังในพรีเมียร์ลีกยึดหัวหาดให้ได้ยึดพื้นที่ให้เหมือนฤดูกาลก่อนผมว่าแฟนบอลทั้งสองทีมตอนนี้คิดเหมือนกันเอาให้ได้เหมือนฤดูกาลก่อนก็พออย่างน้อยนั่นก็คืออันดับ ทั้งอันดับ3และอันดับ4ของแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิล กลับมาโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกเสียใจก็เสียไปนะฮะ เสียดายก็ต้องยอมรับแต่เดินหน้าครับไปต่อ เอาของในมือเนี่ยเรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะนะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่งปัญหาที่ต้องแก้รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนิวคาสเซิลรู้แล้วว่าตอนนี้เรื่อง squad depth อาการบาดเจ็บของผู้เล่นท่านั้นจะแก้ปัญหาก็คือต้องซื้อนักเตะเพิ่มหรือเปล่าหรือจะยังไงหรือจะดึงมาก็ได้มีข่าวจากซาอุนี่นะจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าซื้อไม่ได้ยืมก็โดนวิจารณ์ดึงนักเตะที่ปล่อยยืมกลับมาไหมนะนี่คือแนวทางของฝั่งนิวคาสเซิลที่ ช่วยๆกันเดาช่วยๆกันคิดนะครับว่ายังไงกันดีนะฝากเพื่อนๆให้ความคิดเห็นกันหน่อยนะส่วนแมนยูเหรอ ก็เหมือนกันครับเห็นปัญหาแล้วว่าปัญหามันน่าจะเกิดจากไม่ใช่แค่นักเตะไม่ใช่แค่โค้ชมันเป็นเรื่องของระบบการจัดการโดยรวมนะฮะ ไม่รู้ว่าการกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกของทั้งสองทีมจะมีความแตกต่างจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไง ทิศทางของสโมสรจะดีขึ้นหรือเปล่าผลการแข่งขันในสัปดาห์นี้แหละที่ จะบอกได้ว่าการตกรอบมาเป็นผลดี กับทีมหรือเปล่าอย่างน้อยผมว่า 3-4 นัดหลังจากนี้มันจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะความเหนื่อยล้ามันจะน้อยลงแน่นอนเพราะไม่ต้องกรำศึกหนักแต่แมนยูหนักหน่อยนะเพราะว่านัดต่อไปเจอกับพวกพี่ๆแบบลิเวอร์พูลเลยนะส่วนนิวคาสเซิลก็ไม่ธรรมดาเพราะต้องไป รับมือกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่ฟอร์มโหดเหลือเกิน2นัดยิง10ประตูนะครับส่วนผลจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันส่วนความคิดเห็นตรงนี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะช่วยกันส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันนะครับ2ทีมจากพรีเมียร์ลีกตกแล้วตกรอบแล้วนะครับทีมหนึ่งนั้นสร้างความผิดหวังคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนอีกทีมนั้นสร้างความภาคภูมิใจนะมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะสำหรับนิวคาสเซิลและแมนยูในเส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคลิปนี้ประมาณนี้ครับคลิปต่อไปพบกันใหม่สวัสดีครับ